สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนช่อง คนนำโชค Channel หรือเซียนน้อยพารวยค่ะ ค่ะโดนโดนพ่อกันเทือหนึ่ง มาแล้วเด้อค่ะ หลักหน่วยเซียนน้อยพารวยค่ะวังหันเบ้ยแตกคักแตกแน่ค่ะ แตกฮอดจับคู แตกวิ่งแล้วก็ แตก เอ่อหน่วยนะคะ ปาดโถ คือคักที่แน่แท้ท่านผู้ชมค่ะ หลักหน่วยเซียนน้อยบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดเบิงติดตาม แนวทางหลักหน่วยของเซียนน้อยกะ คือสิได้โชคกันอยู่ดอกเนาะค่ะนาสิได้อยู่ดอก เบิ่งค่ะ ของเซียนน้อยงวดบางหัน เอ้ยจะมันคักอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขนาดเซียนน้อยเองก็ยังบ่เอาอยู่ศูนย์ศูนย์ผู้ใดคิดว่ามันสิออกเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อันนี้ของเก่างวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ หลักหน่วยเซียนน้อยพารวย เข้าที่ล่างค่ะ เข้าศูนย์ค่ะ ส่วนวิ่งรูดก็คือ ให้ศูนย์กับแปดค่ะ ก็เข้าไปที่ศูนย์เนาะ ค่ะ แล้วก็จับคู่ค่ะท่านผู้ชม แตกเป็นตะนายเลยค่ะ แตกศูนย์ศูนย์ตัว จับคู่เด้อค่ะ แต่ว่างวดบางหันเสี้ยนหน่อยบ่ได้เน้นตัวใด บ่ได้เน้นจักตัว แต่ว่าให้ให้มาแบบชุดเต็มเลย แบบนี้นะคะหันผู้ใด อ่าได้เบิ่งคลิปนี้ก็น่าจะได้กันอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าหันผู้ใดบางคนเพิ่นก็ว่าอ่า ตัวเลขหลายตัวโพด ค่ะเอาเป็นบ่หลายตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ แค่สิบหาง บาง บางที่บางเจ้าเพิ่นก็ยังให้หลายกว่านี้อีกแม่นบ่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้แค่สิบหางคันผู้ใดชอบศูนย์ก็เอาหลักศูนย์ก็เสี้ยนน้อยก็บอกอยู่เสมอเนาะค่ะ ผู้ใดละชอบแปดก็ให้เอาแปดก็มีแค่หาหางไหมค่ะท่านผู้ชม หาหางหนึ่ง แต่ว่าก็บ่ได้เข้าสู่งวดดอกเนาะ จับคู่ก็ได้ก็มีเขามีหลุด เป็นของธรรมดาเนาะค่ะ แนวทาง บ่มีผู้ใดดอกหูดอกว่าเลขจะออกตัวใด อันนี้ก็คือ แค่การวิเคราะห์เนาะค่ะ วิเคราะห์ว่าเลขนี้ ก็คือวิจารณ์นั่นแหละไปเนาะ คิดว่าต้องมาแบบนี้ ถ้าติดศูนย์ก็จะออกแบบนี้แบบนี้แม่นบ่ค่ะ นี่แหละคือคำนวณตัวเลขเนาะค่ะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวเราก็สิเข้าไปเบิ่งตัวเลขของงวดนี้ สิมีตัวใดบ้างสำหรับ หลักหน่วยเซียนน้อยพารวยนี่ พลาดยากค่ะ เขาล่างมาหลายงวดแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลักหน่วยนะเอาไปจับเอาโลด แต่ว่าสำหรับอ่าเรื่องพลาดนี่ บ่ค่อยพลาดค่ะ ไม่เข้าบนก็เข้าล่าง แค่ห้าหางค่ะ หลักหน่วยเนาะแต่ว่าส่วนวิ่งรูดนี่บางครั้งก็รูดอยู่เด้อค่ะพี่น้อง รูดอยู่ บางครั้งก็ ตัวจับคู่นี่ก็รูดคือกัน บางครั้งก็เข้าตรงๆเด้คันได้เข้าเข้าตรงๆ แค่ห้าหางรวมกันมีสองชุด สองตัวมาตัวตัววิ่งนะคะ ก็ มีน้ำกันแค่สิบหางเท่านั้น ค่ะคันบ่เสียเสี้ยนหน่อยก็ลองเอาไปเบิ้งค่ะ ไปเบิ้งผู้ใดเข้ามาที่หลังก็ได้เอาไปเบิ้งสะก่อนก็ได้ มันสิเป็นจังใดมันเป็นตะ ตามเสี้ยนหน่อยต่อไปบ่เนาะ ค่ะบัดนี้เราก็จะไปเบิ้งของงวดนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ค่ะ ทุกอย่างเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะผิดถูกไม่ว่ากันชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ค่ะทางช่องนำเสนอแค่เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ เอา เข้าไปเบิ่งตัวเลขของงวดนี้ค่ะ ค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกเจ็ด เซียนน้อยพารวย หลักหน่วย ศูนย์หกสองเก้าสามค่ะงวดนี้ หาหางคือเก้าค่ะ มีแค่ห้าตัว เอาไปจับใส่ของเจ้าของโหลดคันผู้ใดมีตัวเด็ดๆในในใจเนาะค่ะ ได้มาหามาให้ได้หนึ่งตัวแล้วก็มาจับใส่ของเซียนน้อย หลักหน่วยห้าตัวค่ะ หรือผู้ใดบ่มีกะเบิงของเซียนน้อยเป็นแนวทางเด้อค่ะเลขวิ่งนี่งวดสิมานี่งวดนี่ละ ให้วิ่งหนึ่งกับเจ็ดค่ะ หนึ่งกับเจ็ดนี่ สองตัวมาตัวเด้อค่ะ สองตัวมาตัวสิมาหนึ่งหรือเจ็ดอันนี้กะเสี้ยนหน่อยกะบ่ฮู้คือกันเนาะ สิมาตัวใดหนึ่งกับเจ็ดนี่ อันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่าน เลือกเอาเองค่ะเลือกเองเด้อ ชอบหนึ่งก็เอาหลักหนึ่งชอบเจ็ดก็เอาหลักเจ็ดค่ะ มีทั้งหมดห้าหางแต่ละตัวค่ะ ผู้ใดมักหนึ่งก็มีหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งสามค่ะ ชอบเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดสองเจ็ดเก้า เจ็ดสามค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เส้นหน่อยยังท่านเน้นเด้อค่ะบ่ท่านในวงให้งวดนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งคักๆก่อน ผลละโค้งสุดท้ายผลละเมื่อสรุปผลละเส้นหน่อยค่อยสิวงให้เนาะ ก็เอาให้ฟันซะก่อนนะเอาฟันมาประกอบก่อน ว่ามันสิฟันได้ตัวใดเนาะคันบางครั้งก็เส้นหน่อยก็บ่ได้ฟันเนาะก็เลยบ่ได้เน้นจังสิไหมค่ะ อันนี้ก็ล่อโค้งสุดท้าย อ่าเมื่อสรุปพุ่นละ เดี๋ยวเซียนน้อยสิเน้นให้สิวงให้ว่า มักตัวใดเซียนน้อยก็สิเจาะให้แค่ประมาณสองหางค่ะท่านผู้ชม เจาะแค่สองหางคือกันกับลาวพัฒนานี่ล่ะ ลาวพัฒนางวดวังหันของเซียนน้อยละหลุดเนาะเดี๋ยวเฮาถ่าเอาไม้มือวันจันทร์เด้อค่ะผู้ใดถ่าผู้ใดได้ อ่า เบิ่งอันลาวพัฒนาของเซียนน้อยทางเพจเนาะ ค่ะผู้ใดมักเบิ่งอัน รัฐบาลไทยก็ให้เข้ามาทาง YouTube ค่ะ ทางช่องคนนำโชค Channel ส่วนเพจก็จะเป็นเซียนน้อยพารวยค่ะ คนคนเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเพจนี่จะเป็นชื่อของเซียนน้อย YouTube ก็เป็นคนนำโชคใช่ไหมคะ ก็ลองเข้าไปเบิ่งเด้อค่ะลองไปเบิ่งเล่าวนะเล่าวกับแม่นอยู่พ่อใดอยู่ดิ หกกระลุดงวดเดียวงวดอ่าวัน วันศุกร์บ่ค่ะวันศุกร์ที่ผ่านมาตอนนั้น อาทิตย์วังหัน หลุดเมื่อวันศุกร์ค่ะ แล้วก็เริ่มเริ่มใหม่เมื่อวันจันทร์ สิเข่าบ่เนาะคันคันอาทิตย์ได้เข่าเนี่ยคือเข่าตลอดเด้อค่ะเล่าวนะ เข่าตลอดอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งมันมีสามมือ เส้นหน่อยว่าเขาจักสองมือกับพ่อแห้งแล้วล่ะเนาะ มหาแต่เข่าเบิดดอก เข้าแค่สองครั้งอาทิตย์หนึ่งก็มีกำไรแล้วนะคะ แต่ว่าทางลาวพัฒนาไม่น้ำกันอยู่แค่ค่ะแปดหางค่ะ มีแปดหางแต่ละหลักจะมีสี่ชุดค่ะ เท่านั้นบ่หลายส่วนไทยนี่ก็ ลืนเพลินอยู่จากน้อยสองหางมันเพิ่มเข้าไปเนาะค่ะ แปดเก้าสิบมันละไทยมีสิบหางลาวมีแค่แปดหาง ก็ลองติดตามเบิงเด้อค่ะลาวพัฒนามือวันจันทร์มืออื่นนี่นะคะทางอยู่อ่าทางเพจ เซียนน้อยพารวยค่ะ อันนี้ก็คือ YouTube นี่ก็ไปทางรัฐบาลไทยหลักหน่วยเซียนน้อยพลาดยากเด้อค่ะ แม่นมากมาก คันผู้ใดหาตัวจับตัวเลขบ่ได้ก็ให้เอาอยู่ในนี้ละค่ะ แต่ว่าถ้าบ่อยากให้พลาดอีหลีก็คือ นี่ละค่ะ เอาเบิดสุตัวล่องเบิง ตัวละห้าบาทสิบบาทก็ได้ค่ะล่องเบิงเด้อคันบ่อยากล่องก็เอาไว้สักก่อนไว้เบิง ค่ะ แต่ว่าตอนนี้หลายอาจารย์โทรมาหาเซียนน้อยแต่เศร้าๆเซียนน้อยยังท่านมีเวลาสัมผัสเพิ่น จังไดก็ทาเด้อค่ะของพอดี พอดีโทรมาได้สองมือแล้ว บอกว่าฝันแล้วมันเป็นเลขฝันของเพิ่น งวดว่าหันเพิ่นบอกว่าเลขสีเบิ้ลเด้อค่ะของพอดีนะ เพิ่นบอกว่าเลขสีเบิ้ลเพิ่นใหายมาหนึ่งหนึ่งออกศูนย์ศูนย์ ก็ใกล้เคียงอยู่เนาะก็พอพอตามเพิ่นอยู่ดอกค่ะเพิ่นฝันแม่น เพิ่นเข้ามา สี่งวด งวดที่หามาให้เสี้ยนหน่อยลง YouTube ไปออดหลอดค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่บ่เข่าแต่ว่าหันเข่าแนวหนึงก็คือเพิ่นบอกว่าเลขน่าจะเบิ้ลเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาไปสัมภาษณ์คุณพ่อพ่อดี คุณพ่อดี เพิ่นอยู่จังหวัดใดดอกเรียนหน่อยเสียหน่อยก็ลืมของเพิ่นโทรมาเนาะเสียหน่อยบ่ได้จดไว้เลยลืมซ้ำดอก น่าจะถ้าบ่แม่นโคราชก็สิเป็นทาง พี่ละทางกาฬสินธุ์พี่ละคุณพ่อนะ เดี๋ยวจังได้กระทาติดตามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ รอติดตามแนวทางของคุณพ่อดีค่ะ แม่นอยู่เสียหน่อยก็ยังติดตามเพิ่นอีกอยู่เด้อค่ะ เพิ่นให้มาแล้วสี่งวดงวดที่ห้าหลุดค่ะ งวดต่อไปก็คืองวดที่หกค่ะ จังใดก็ทาเด้อค่ะ ทาเบิ้งไปน้ำกัน แนวทางของคุณพ่อดีงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกเจ็ดค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้เสี้ยหน่อยก็อำลาพระจากค่ะ สวัสดีค่ะ